ปั๊บ สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหล
แล้วไม่ส่งลิงก์ให้กูไปฟัง
เดี๋ยวนะเอ้ยนี่ไงมันขึ้นมาแล้ว ฟุก
ฮะ
กูเดี๋ยวกูแชร์นี้ให้มึงดู แชร์ลิงก์ ในห้องกลุ่มนะ message เอ้าไม่ได้ดิ มันต้องเข้าไปดูในไหนวะ อ๋อต้องเข้ามาดูในนี้ กดผิดอันไหนอันนี้ อันล่าสุดนะ มายัง
ไหน มึงส่งตรงไหนไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเลยเหรอ เดี๋ยวดูใน General นะ
ส่งตรงไหน
นี่ไงใน General นี่ไง
ไหน
เสียงเป็นไงภาพเป็นไง
เดี๋ยวกูไปทู
ฮัลโหลครับสวัสดีครับเสียงคอมกับ เอ้ยเสียงเกมกับเสียงพูด เสียงพูดดังกว่าเสียงเกมไหมหรือเสียงเกมดังกว่า และเสียงพูดดังชัดเจนไหม ฮัลโหลครับสวัสดีครับนี่คือการ test นะครับ ในเกม Arena Breakout Infinite Part 1.1
เสียงค่อนข้างเบานะ
เสียงค่อนข้างเบาเหรอ เพราะว่ากูไม่สามารถปรับในโปรแกรม เอ้ยกูปรับในโปรแกรม OBS สุดแล้วแต่ว่า กูไม่ได้ตั้งค่า ในของไอ้ Windows อ่ะ กูจะไม่ activate เลย <laughs> กูขี้เกียจทำ กูเลยยังไม่ได้ activate เสร็จนี้นะครับ โอเคเน็ตช้าฟุก เราจะเอา sniper เฮ้ย ฟอเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่ง มึงจะสุดเกิน <laughs> กูเพิ่งสังเกต
ว่า
นี่ activate Windows
เออ ขึ้นอยู่ข้างหน้านี่แหละกูไม่เอาออกด้วย
แต่ประจานเลยอย่างนี้ สตรีมเมอร์หน้าใหม่เออ
<laughs>
เยี่ยมแม่ง
จะ <laughs> ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ หาสไนก่อนกูจะไปดักเขา ใช้นี่แหละใช้บัตรนี่แหละปืน30,000เอ้ย100,000 AKM ไม่เอา UC ไม่เอา M96 เหรอ M96 ปืนไม่เคยเล่นว่ะ MP UC UC ไม่เอา UC MP45 ไม่เอา โมซินเหรอวะ ไม่อยากได้โมซินอะอยากได้อันอื่นอะ ไอ้ปืนอะไรนะ จำชื่อมันไม่ได้ นี่กู refresh มาเป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ย ทำไมไม่ออกสักทีวะ ฮะปืนอะไรวะ เออนี่ไง SKS โหลฟุกดูอยู่ปะ ฟุกครับ
อะไร
ดูอยู่ไหมดูไลฟ์อยู่ไหม
ดูอยู่แต่ปิดเสียง
อ๋อเหรอ เอา SKS มา Smoke เหรอ ก็ได้อยู่นะ จัดไป โอเค เอาคีย์201กับ อันนี้มา เดี๋ยวเราจะลงห้อง100,000กัน ออโต้เรียบร้อย go ภาพหน่วงภาพแหลกไหมฟุก แบบ smooth ปะ
ก็ไม่ได้หน่วงอะไรนะ
อืม กูอยากเอาเกมมือถือมาไลฟ์สดเลยวะกูต้องไปซื้อ ตัวแปลงอะไรไหมวะ หรือว่าเสียบต่อสายชาร์จ เวลาเราจะส่งภาพอะ ส่งภาพจากมือถือเข้าคอมอะ โดยการไลฟ์สดเราทำยังไงวะ
อืม ยังจะตอบคำเดิมนะมึงยังจะมาถามคนที่ไม่ stream อีก ก็แต่ยังไงมันก็คงต้องมีไอ้นั่นแหละ มันก็ ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวกูต้องไปดูตั้ง
ของมือถือไม่แน่ใจ
แบบเรา ยิงภาพ ยังไงวะต้องไปดูใน YouTube แล้วมั้งเนี่ย อย่าไปหาอ่านชื่อกูนะ ซิมบอยซิมบอย ใช่ไหมวะ ซินบอยซินบอย เฉาชื่อมาฉี่เหมา เฮ้ยอะไรเนี่ยเนี่ยจะโหลดห้องสักทีเนี่ยโอเค รบกวน Activate Windows ด้วยนะคะ ปั๊บ จุดดักของเรา เนต ข้างหน้ามีคนเนาะ โอ้ย กดอะไรเดินเงียบๆป่ะ
กดชิปกดชิป
ชิปมันวิ่งไอ้เหี้ย มาร์เก็ต เพื่อนมาร์กอะไรอ๋ออยู่ในบ้านนี้เหรอ เอ้ยเสียงเท้า เสียงเท้ากูเองหรือเปล่าวะ กูว่ากูตายก่อนคนแรกเลยอ่ะ สเตลดิมึงจะวิ่งจำป้าอะไรแล้ว ฟิง ฟิง แต่ละคน <laughs> เฮ้ยหมวกอันนี้มันเท่ดีว่ะ ซินบอยซินบอย ชินเบ อุ๊ย อุ๊ย ใครยิงเข้ามา เมื่อกี้เห็นก็สะเก็ดปืนอยู่ เพื่อนไปแล้วครับกูวิ่งตาม รอด้วย บอทยิงมาเหรอ มันจะยิงนะ วิ วิ ถ้าเราแชร์หน้าจอสองอัน การอนุญาตเสียง ไม่สามารถสตรีมเสียงแอปพลิเคชันของคุณได้เนื่องจากไม่มีสิทธิ์เข้าอนุญาตต้องการมอบสิทธิอนุญาตดูแลระบบ Discord
ทำอะไร
ไม่รู้กูไลฟ์สดสองทางแล้ว
ทำทำไม
เอาตัวนี้ปีนได้ เอาเพิ่งรู้ โอเค พอไลฟ์สดสองทางเน็ตก็โคตรกากเลย เพื่อนกูถามจริงๆเหรอมันมีตี้เหรอ แตกหมดตี้นี่จะขำกากเลยนะ เอ้า โมเตลอยู่ฝั่งนู่น อุ๊ย เฮ้ยตรงนี้มีคนฟาร์มแล้วอ๋อ เชี่ยลืมดูว่ะ ไม่เป็นไรเอาน้ำมา เอา โมโลทอฟมา พวกเป็นไรอะ
อะไร
ขำอะไรหรอ อุ๊ย
โอ้เปิดทวิตมาแล้วก็สุ่มกดเข้าไปนั่งดู
อุ๊ย Twitter
ทวิตดิ Twitter เห็นมีคนไลค์เกม ชื่อเกมแล้ว
ฮะ
มันชื่อเกมอะไรวะลืมไปแล้ว Wuthering Waves
มันคือเกมอะไร
เขา เกม คล้ายๆ Genshin กูก็ไปเล่นมาอยู่
สนุกไหม
ตอนนี้เลิกเล่นไปแล้ว ก็ เกมตีบอสเนี่ยมัน ก็มันอยู่แต่ก็ต้องสุ่มตัวนะทำตัว
อืม เกมฟรี
เกมฟรี
เกมฟรีเติม skin เอา
ต้องมีสุ่มตัวทำของ มัน ก็เล่นได้อะกูไปเล่น ตัว ก็ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่แล้วก็ตบบอสแป๊บเดียวตายอยู่
อื้อหือ ไม่ขิงเลย
แต่บอสเวลหนึ่งนะ
อื้อหือ เฮ้ย ไอ้เหี้ยหมวก หมวกจ้าหมวกอยากใส่หมวกจัง
แต่แบบเข้ามาคือเขากำลังร้องเพลงอยู่ กำลังว่าจะกดสติกเกอร์ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์เต้นสักหน่อย แต่แบบต้องเป็น follower
Follow ดิ
พอกด follow ไปมันก็ขึ้นปึ้งกลางจอ พอฟรีไม่สวีทได้ follow เรียบร้อยไอ้เหี้ย
มีคน follow คุณ
<laughs> ชิบหายละ
ไอ้เหี้ยกูได้สิงโตทองมาหกช่องอะได้สิงโตแดงมาหกช่อง แล้วกูโดนเขาดักยิงตาย กูจะล่อง ไม่เคยได้เลย ไอ้เราก็เล่นมือใหม่ซะด้วยมือใหม่ยัน วันที่หนึ่งยันวันที่สุดท้าย เออกูตามมึงอยู่ เออ ไปครับพลทหาร <laughs> ไม่ต้องไปยิงใครหรอก แอบซุ่มอยู่ข้างกำแพงนี่แหละ พวกเรา วิ่งให้โลกรู้ไปเลยว่ากูมาแล้ว เอ้า ตรงนี้ก็มี airdrop เหรอ เพื่อนมันจะพากูไปไหนวะเนี่ย อุ้ยเหี้ยฟุก คอมกู
อะไร
คอมกู CPU 78% 60 GPU 60 FPS NA อ่ะ อุ้ยอุ้ยมีคนมีคนมีคน อุ้ยเชี่ยมีคนมีคน ไม่รู้ว่ากูวิ่งไปละ
<laughs>
อืม อืม ของกาก เมื่อกี้ใครยิงเมื่อกี้เพื่อนยิงเหรอ เอ้าบอทนี่หว่า อะไรอ่ะ หึ
เพื่อนไลฟ์แต่เราปิดเสียงไลฟ์เพื่อนแล้วก็เปิดมาดูคนอื่น
ครับ
เราไม่ได้สนใจหรอก <laughs>
มันขึ้น เอ้ามึงดูด้วยเหรอ
ก็กูเปิดทิ้งไว้ไง
ผู้ชมดูพร้อมกัน0ยอดดู2ผู้ชมที่ดูพร้อมกัน0อัตราการเข้าชม เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นบอกวะ
ไม่รู้
อ๋อนี่ไง
แต่อันที่กูเห็นอยู่มันก็หนึ่งคนนะ
ใช่ใช่กูก็เห็นอยู่หนึ่งคน เออกูก็ตามมึงอยู่มึงอหย่างละมึงนี่ก็สิฟันแมงซะบ่ คานี่แหม เออบักฮามึง ไม่ให้กูดักคนหน่อยบอก กูเฉียวตรงนี้แหละ ปกเออเข่าหัวเต็มกระบาลครับนอนตรงนี้แหละครับไม่ต้องไปใส่ โอ้ย โอ้ยแลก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 แล้วแลกแล้วแลกแล้ว ฟุกทำไมกูแหลกอะ ไอ้เหี้ยกินสเปคจัดๆเลยอะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แล้วมาเล่นมอนฮันกับกู
เอาเว็บ
ยิงบอท
เอาเว็บมาเอาเว็บมา แต่มึงอย่า
<laughs>
บอกนะว่ามึง <laughs> ครับผมเล่นแท้ครับผมเล่นแท้
อะไร
ผมเล่นมอนฮันแท้ SKS เอ้าปืนเดียวกันเหรอ อะไรอ่ะทำไมของจับ10,000เลยวะ วิ่งมาจังซี่กูตายแท้
อันนี้เขาเล่นมือถือเหรอวะ แต่หรือว่าเขาต่อจอย อะไรวะ
เออฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ดีก็เงียบไป
แป๊บนึงแป๊บนึงกูกำลังรูทของอยู่ กูกำลังโดของคนอื่นอยู่
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะจะต่อยแล้ว
ใครเป็นอะไรฮื่อๆอยู่ข้างกูวะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย ไอ้เหี้ยนี่กูโดนยิง โอ้ยเจ็บ หึ เพื่อนตายเหรอ เก็บไม่ได้ กูจะกดอะไรรูทอะ
เฮ้ย เกมมันเปลี่ยนไปแล้วเหรอ
เกมอะไรอ่ะ
กูจะลิงไง ว่าเมื่อก่อนไอ้ตอนที่กูเล่นก็คือ patch แรกเลย patch แรกเลยทีเนี้ยเหมือนมันยัง optimize ไม่ดีเขาเห็นเพื่อไล่คนที่แบบคอยต้องมาเป็นคน optimize เกมเนี่ยออก
อือหือ
เพราะเกมแม่งเรียกได้ว่ามาครั้ง